การแข่งขันในเรื่องของธุรกิจ retail ค่อนข้างรุนแรง ในสภาวะการแข่งขันที่รุนแรงแบบนี้เนี่ยเราจะปรับตัวเองอย่างไร Health and Wellness เนี่ยมันเป็นกลายเป็นเรื่องของเทรนด์ของคนรักสุขภาพแล้วตอนนี้คือคนอยากมีสุขภาพดีเพื่อมีชีวิตที่ดีนะคะ
ครับ
เป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือเรากำลังจะมีศูนย์ไตเทียม
โอ้
ศูนย์ไตเทียม
ครับ
บนพื้นที่ของศูนย์การค้าช้อปปิ้งเซ็นเตอร์
ศูนย์การค้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Biztalk ทาง FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมตั๊ก ฐิติกร ทิพย์มณเฑียรนะครับ เราเจอกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์เวลาตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันนี้พิเศษมากๆนะครับ ผมมีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนศูนย์การค้า Paradise Park นะครับที่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะยกระดับนะครับการดูแลสุขภาพ การดูแลคุณภาพชีวิต โดยการตั้งเป้าให้ศูนย์การค้านั้นเป็นเหมือน Health and Wellness Destination นะครับให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการนั้นมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีเรื่องของคอนเซปต์การพัฒนาศูนย์การค้าที่มีความชัดเจนมากๆทีเดียว วันนี้พิเศษมากๆนะครับ ผมมีโอกาสได้พูดคุยนะครับกับทางคุณพุทธชาติศรีวิสากรนะครับ ท่านก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการตลาดของทางบมจ. MBK นั่นเองครับ วันนี้อยู่ข้างๆเราครับ สวัสดีครับพี่เก๋ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตั๊กสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณที่ให้เกียรติ Biztalk นะครับมาพูดคุยถึง Paradise Park เลยนะฮะชั้น 3
ค่ะยินดีเลยค่ะ ยินดีต้องขอบคุณคุณตั๊กมากๆที่ให้เกียรติมาเยือนสถานที่ที่นี่นะคะ
ครับ
สถานีแห่งสุขภาพดี Paradise Park ค่ะค่ะ
ครับ ครับเข้ามานี่เราเห็นถึงบรรยากาศที่สดใหม่นะฮะแล้วก็มีบรรดาศูนย์ด้านการแพทย์หลากหลายมาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับทราบว่าณตอนนี้เองเนี่ยคอนเซปต์ที่เราตั้งใจจะให้เป็น Health and Wellness Destination ใช่ไหมครับ ตรงนี้อยากให้พี่เก๋ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าที่มาไอเดียแนวทางการดำเนินธุรกิจ retail ให้มาสู่จุดนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปตรงนี้ยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะ สิ่งแรกเลยเนี่ยถ้าคุณตั๊กอยู่แถวๆนี้เนาะหรือขับรถผ่านแถวๆนี้จะเห็นว่าการแข่งขันในเรื่องของธุรกิจ
ครับ
retail ค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ครับ
เรามีคู่แข่งต่างๆมากมายเลยนะคะ ทั้งยักษ์ใหญ่ยักษ์กลางจริงๆเราเป็นขนาดย่อมๆถ้าพูดถึงพื้นที่ของศูนย์การค้านะคะ
อืม
เราเป็นขนาดที่เล็กมากถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆในละแวกนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็มีคอนเซปต์ในเรื่องของการ renovation นะคะ ในเรื่องของการ
ครับ
renovate ว่าเอ๊ะแล้วเวลาถ้า renovate แล้วในสภาวะการแข่งขันที่รุนแรงแบบนี้เนี่ยเราจะปรับตัวเองอย่างไร เพื่อให้สามารถมีความสามารถในการแข่งขันที่สูงอยู่ได้ในขณะที่มีเจ้าใหญ่ๆอยู่ข้างๆประกบเราอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมาที่คอนเซปต์เรื่องของ positioning เลย
ครับ
เรามีการทำ research ทำวิจัยในเรื่องของ what is consumer insight ว่า consumer insight หรือว่า
ครับ
คนณปัจจุบันนี้เรื่องของโครงสร้างของสังคมที่เปลี่ยนไปมันเป็นอย่างไร
ครับ
เราก็เห็นว่าหนึ่งคือเรื่องของ aging society ที่มันกำลัง มาแล้วจริงๆ เราเป็น Aging Society แล้วนะคะ
ครับ
นอกจากแค่ Aging Society ในเรื่องของ Health and Wellness เนี่ยมันเป็นกลายเป็นเรื่องของเทรนด์ของคนรักสุขภาพแล้วตอนนี้คือคนอยากมีสุขภาพดีเพื่อมีชีวิตที่ดีนะคะ
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยมองว่าโอเคถ้างั้นเนี่ยในแง่ของการปรับเปลี่ยนศูนย์การค้าเนี่ยเราก็เลยใช้คอนเซปต์ในแง่ของ positioning ที่ว่าเรายังคงเป็น shopping center
อืม
แต่มี specialize เป็น specialize ในด้าน health and wellness โดยเรา develop นะคะแล้วคือเรา
อืม
renovate เนี่ยทั้งศูนย์การค้าเลย แต่เฉพาะชั้น 3 เนี่ยที่เรา develop เราพัฒนาให้เป็นศูนย์การแพทย์แล้วกันนะคะศูนย์ของ
ครับ
Health and Wellness ค่ะ โดยที่ปรับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเฉพาะชั้น 3 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 17,000 ตารางเมตรโดยที่ fill in ร้านค้าในด้านของ
อืมครับ
Health ต่างๆเนี่ยนะคะ เข้าไปได้ประมาณสัก 60-70% ซึ่งคาดว่าจะปิดเต็มเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก
ครับ
90%ภายในสิ้นปีนี้นะคะ
อืม
อย่างถ้าคุณตั๊กเห็นข้างหลังคุณตั๊กเลยนะคะ
ครับ
ก็คือเราได้จับมือร่วมกับทางโรงพยาบาลรามาธิบดี
ครับ
แล้วก็ตั้งเป็นคลินิกพรีเมียมรามาธิบดี Health Space นะคะ
ครับ
ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาก วันหนึ่งเนี่ยมีผู้ใช้บริการนะคะ เกือบ 300 คนต่อวันนะคะซึ่งก็คือช่วยลดความแออัดและหนาแน่นตรงสาขาใหญ่นะคะตรง
โอ้ครับ ครับ ครับ
ก็มาที่นี่ แล้วก็ยังมีศูนย์สุขภาพต่างๆ มากมาย ซึ่งจริงๆ วันนี้อยากเชิญคุณตั๊กเนี่ยเดินดูด้วยกันด้วยซ้ำค่ะ
เออ เดี๋ยวว่าจะคุยเสร็จเนี่ยคงต้องลองไปแวะเวียนใช้บริการทดลองดูบ้างแล้ว
ได้เลยค่ะ ม
นะครับ
ี หลายบริการค่ะ
อะฮะเช่นอะไรบ้างครับที่เป็น
ที่มัน Amazing มากสิ่งแรกเลยนะคะก็คืออย่างพวกในแง่ของมีข่าวดีก็คือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือเรากำลังจะมีศูนย์ไตเทียม
โอ้
ศูนย์ไตเทียม
ครับ
บนพื้นที่ของศูนย์การค้า ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์สมมติว่าเรามี
ศูนย์การค้า
คนในครอบครัวใช่ไหมคะที่จะต้องมาล้างไตเนี่ย
ครับ
คนที่พามาครอบครัวก็อาจจะมีการ hang around ที่มีสามารถกินข้าวได้รอได้อะไรแบบนี้นะคะ
อืม
นี่คือครั้งแรกนะคะ
ครับมันจะลบภาพจำแบบการใช้บริการทางการแพทย์ที่แบบต้องไปนั่งรอกันกระจุกกัน
และ ใช่ที่จะ นั่งรอใช่
อันนี้ระหว่างที่รอผู้สูงอายุครอบครัวใช้บริการ
หรือครอบครัวใช้บริการ
ก็ใช้บริการในห้างได้เลยในศูนย์การค้าได้เลย
ใช่ใช่ก็จะ อย่างน้อยคือในเรื่องของจิตใจด้วยนะคะ
ครับ
ที่ว่าโอเคยังมีเรื่องของศูนย์การค้ามีที่นั่งมีที่ให้
อืม
hang ให้ทานอาหาร
ครับ
มี coffee ให้ดื่มมีกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยในเรื่องสุขภาพจิตด้วยนะคะ
อืม ครับ
ที่นี่เรามีครบหมดหรือว่า อย่างที่ตัวเองชอบมากเลยนะคะก็คือโสรสคลินิกนะคะโสรสคลินิกเนี่ยเป็นการแพทย์เรียกว่าแพทย์ไทยประยุกต์
ครับ อืม
จริงๆ ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
คร
คือัรู้จักว่าโอเคแพทย์แผนปัจจุบัน
บ
แล้วก็แพทย์แผนไทยใช่แต่คุณหมอโสรสนี่คือเป็นแพทย์ประยุกต์ความหมายแพทย์ประยุกต์คือ
ๆอา แพทย์แผนไทยครับ ครับ
คุณหมอก็เรียนที่คณะแพทยศาสตร์ของศิริราช
อืม
แต่เอาประยุกต์
ครับ
ของแพทย์แผนไทยเข้าไป เรียกว่าแพทย์แผนไทยประยุกต์โดยวิธีการก็คือการกดจุดนะคะ
ครับ ครับ
กดจุดด้วยใช้นิ้วมือก็คือเรียกว่า
อืม
trigger point นะคะ
อือฮึ
โดยที่อันนี้พูดได้เต็มที่เลยเพราะตัวเองประสบการณ์คือเล่นกีฬามาตลอดนะคะตลอดระยะเวลาประมาณเกือบ
ครับ
10 ปี
ครับ
แล้วก็ทำงานแน่นอนว่าออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็จะเป็นเยอะมาก
อืม
แล้ววิธีการของเราเราก็คือไม่ว่าจะนวดไม่ว่าจะทำกายภาพเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่พอมาถึงมาเจอที่เนี่ยค่ะที่
ครับ เออ ครับ
คุณหมอโสรสที่ Health and Wellness เนี่ยค่ะ
ครับ
โดยใช้วิธีการกดจุด trigger point หรือที่เรียกว่าคนบางทีหมอนวดแล้วเขาจะบอกว่าเป็นผังผืดนะคะ
ครับ อาๆครับ
แต่มันเป็นก้อนที่เยอะมากๆ โดยอย่างหลังของพี่เก๋มีทั้งหมด
ครับ
10 กว่าก้อน
โอ้โฮ
เยอะมากเพราะออฟฟิศซินโดรมแล้วก็การออกกำลังกาย
ทำงานหนักแล้วก็ทำออกกำลังกายเป็นคนยุคปัจจุบันเลยนะครับเออๆๆอา
ทำงานหนักแล้วก็ออกกำลังกาย ใช่ค่ะ มันก็ขดไปเรื่อยๆขดไปเรื่อยๆแข็งเลยตอนนี้ค่ะก็คือหายหมดแล้ว โดยที่เทรนเนอร์เนี่ย
ๆครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเทรนเนอร์บอกว่าอุ้ยพี่ทำไมของพี่มันหายไปหมดแล้ว
มันหายไปเออ
อ๋ออันนี้ก็เลยบอกว่าโอ้มันหายได้จริงๆด้วย
มีเคล็ดลับจากที่นี่นั่นเอง
ใช่ค่ะสุขภาพดีแล้วก็มีเรื่องของ
เออครับ
anti aging นะคะ
ครับ
อย่างซีรีนนะคะเหมือน aesthetic wellness เนี่ยก็มีเรื่องของเช่นการเคยเห็นใช่ไหมคะเป็นแคปซูลออกซิเจนเข้าไปช่วยในเรื่องของการนอนหลับช่วยในเรื่อง
ครับ ครับๆหลับลึกนะ
หลับลึกค่ะ
เออไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้คนเมืองเป็นกันเยอะ
ใช่เป็น
นี่มาแก้ไขได้ที่นี่เลย
แก้ไขที่นี่เลยได้เลยนะคะ
เออ
หรือเรื่องสมรรถภาพทางเพศอย่างเงี้ยค่ะก็ได้หมด
ครับ
มีแม้กระทั่งสมมติผู้หญิงอย่างวัยพี่เก๋จะเริ่มแล้วคือเขาเรียกว่าปัสสาวะเล็ดเป็นปัญหาของผู้หญิงวัย
อืม ครับ ครับ
50 up นะคะ
อืม
ที่ Aesthetic เนี่ยก็จะมีเก้าอี้ที่สามารถนั่งแล้วมันเหมือน shock wave
ครับ แก้ไขปัญหาได้ด้วย
ใช่มันช่วยกระชับได้ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้แบบว่าเออกล้ามเนื้อแข็งแรงได้ด้วย
อ้อๆๆๆครับ ครับ
มันประหลาดมากเลยอะค่ะมันพิเศษนะคะถึงบอกว่าไอ้คำว่า
เออ
wellness เนี่ยมันเป็นเทรนด์จริงๆเพราะว่าการรักษาเวลาเจ็บป่วยรักษาครั้งเดียวหายแต่ wellness คือการที่
ครับ ครับ อืม
maintain ยังไงให้สุขภาพดี มันทำให้ลูกค้ามาใช้บริการตลอดเวลาค่ะนี่คือคอนเซปต์ที่มาทำไมเราถึงปรับศูนย์การค้าให้เป็น
อืมครับ
health and wellness ค่ะ
อืมครับเห็นว่ามีบริการที่หลากหลายเลยเรื่องการฟอกไตสำหรับผู้สูงอายุก็มีหรือคนที่เป็นวัยหนุ่มสาว
ค่ะ ค่ะ
Anti Aging
ใช่ค่ะ
เรื่องของ Office Syndrome ก็มี
มีค่ะมีครบหมด
ครอบคลุมหลากหลายประเภทมาก
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ปรับพื้นที่มาก็ได้ประมาณ1ปีเศษได้แล้วใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะ ประมาณปีเศษๆค่ะ
เออ
แต่จริงๆ แล้วเราเริ่มทำการ
ครับ
full launch นะคะ ก็คือเริ่มเหมือนทำกิจกรรมครั้งใหญ่เนี่ยคือจริงๆ
ครับ
สิงหาคมเมื่อปีที่แล้วนี่เองใช่ๆ
ปีที่แล้ว ครับ feedback นี่ถือว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆเลย
ดีค่ะ ถ้าจะเห็นนะคะก็คือดีมากๆหนึ่งคือเรื่องร้านค้า
ครับ ครับ
ตอนนี้คือเรา fill พื้นที่ไปได้ทั้งหมดเนี่ย 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าน่าจะประมาณ
ครับ
98%ภายในสิ้นปีนี้นะคะ
อืม
ในส่วนของตัว traffic เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 คนต่อวัน
ครับ
โดยเฉพาะวันที่เราจัดอีเวนต์นะคะ
อิเวนต์
ก็ช่วยสามารถ draw ให้คนมาได้ประมาณ 15%ที่เพิ่มขึ้น
อือฮึ
spending ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 10%
ครับ
ค่ะค่ะ
คือยอดใช้จ่ายต่อหัวสำหรับ Paradise Park เนี่ยปกติหลายคนในละแวกนี้ก็ทราบกันดีว่ามีค่อนสูงเออๆๆๆ
ศักยภาพสูงใช่ศักยภาพสูงค่ะคือต้องบอกว่าหากเป็นลูกค้าทั่วไปก่อนนะคะ
ครับ
ลูกค้าทั่วไปจะใช้อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทต่อหัวต่อครั้งนะคะแต่ว่าหากเป็นลูกค้าประจำเพราะว่าเรามีระบบของ
ครับ ครับ
MBK Plus
ครับ
เราจับการใช้จ่ายได้จะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณหัวละ
ใช้จ่ายได้ เออๆ
3,000 บาทต่อครั้ง per visit อ่ะค่ะประมาณนั้น
อืมอือฮึคือมากกว่าปกติเท่าหนึ่งเลย
มากกว่าเท่าตัวถ้าเป็นลูกค้าประจำเพราะว่าต้องบอกว่าลูกค้าแถวศรีนครินทร์เนี่ย
โอ้ ครับ
ใน radius 3 กิโล 5 กิโลเมตรเนี่ยก็คือมีศักยภาพสูงมากในการจับจ่ายใช้สอยค่ะ
อืมครับเรียกได้ว่าพอปรับภาพของคอนเซปต์ให้ชัดขึ้นก็กลายเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายหนึ่งที่ดึงดูด
ค่ะ
ผู้บริโภคกลุ่มเดิมที่เป็นแฟนคลับของเราอยู่แล้วให้เข้ามาใช้บริการด้านการแพทย์ตรงนี้อีก
ใช่ค่ะ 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 แล้วก็ช่วยที่ทำให้ในแง่ของตัวtarget
นะครับ
group นะคะชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือเราก็จะฉีกไปจากคู่แข่งเลยว่าเป็นกลุ่มคนของกลุ่มครอบครัวกลุ่มคนที่วัยทำงานที่ห่วงใยสุขภาพนะคะเพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้มีแค่
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึ
Health and Wellness ในเรื่องของเราเรียกว่าเราเป็น
ครับ
living in harmony
ครับ
กินดีอยู่ดีสุขภาพดีนะคะเรามีทั้งเรื่องของอาหารการกินวิลล่ามาร์เก็ตมีขายของสุขภาพมีอะไรต่างๆนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะเราก็เลย ครอบคลุมทั้งหมดใน target ที่แต่ main หลักๆก็คือกลุ่มคนที่ห่วงใยสุขภาพค่ะ
อืมครับแล้วก็การจับคอนเซปต์นี้เองเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ถือว่าอ่อนไหวต่อสภาพเศรษฐกิจน้อยใช่ไหมครับเพราะตอนนี้เราจะเห็นภาพการที่
แน่นอน
เรื่องของเศรษฐกิจก็ดีเรื่องการจับจ่ายใช้สอยก็ดีที่ตอนนี้หลายคนอาจจะระวังแต่ว่าเรื่องของการแพทย์เนี่ยผลกระทบเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่
ค่อนข้างน้อยไหม
จริงๆ จริงๆแล้วยังได้อยู่นะคะค่ะเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่คนไม่ยอมประหยัดเงินนะคะ
ครับครับ ครับ
คนนี่คือเพราะว่าเราต้องมีสุขภาพที่ดีถูกไหมคะเราต้องมีชีวิตรอดเราต้องหายจากการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะ
ครับ อะฮะ
spending ในตรงเนี้ยยังดีอยู่ค่ะ
อือฮึ
ยังไปได้อยู่ค่ะแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าในแง่ของการกินร้านอาหารเนี่ย
ครับ ครับ
per bill มันอาจจะต่ำลงแต่ในแง่ของสุขภาพยังคงที่อยู่ค่ะ
อืม อืมครับณตอนนี้เอง target group ของเรานะครับถ้าเกิดมองในเชิงของกลุ่มอายุแล้วเนี่ยสัดส่วนเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีชาวต่างชาติเริ่มมาใช้บริการหรือเริ่มบอกต่อกันจนติดปากไหมมาใช้บริการด้าน Health and Wellness ที่นี่ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ คือต้องบอกว่ากลุ่มหลักๆของเราเนี่ยนะคะที่เนี่ยยังเป็นกลุ่มคนไทยอยู่ประมาณสัก90
เออ
98%นะคะแต่ตอนนี้เรากำลังขยายไปในกลุ่มของชาวต่างชาติเลยโดยเฉพาะพวก
อาครับ
expat บริเวณนี้นะคะแต่ใน
อาครับ
98%ที่เป็นกลุ่มคนไทยเนี่ยจะจริงๆแล้วจะเป็นกลุ่มของครอบครัวคือวัยทำงานนะคะวัยทำงานตอนต้นจนถึงสักประมาณกลุ่มครอบครัวจนถึงสักประมาณ55เนี่ย
ครับ ครับ
50%แล้วนะคะแล้วก็กลุ่ม
อือฮึ
senior คือกลุ่มผู้ใหญ่นะคะที่วัย
ครับ
60 up ยังไหวคลับของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
20%แล้วก็มีกลุ่มของเด็กวัยแล้วก็เด็กเรียนเพราะว่าเรามีศูนย์ education ใช่อีกสักประมาณ
อืม อาศูนย์การอา
20%ประมาณนี้ค่ะค่ะ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ ครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะเห็นได้ชัดว่าความจริงแล้วก็มีการกระจายในหลากหลายกลุ่มอยู่ด้วย
กระจายกลุ่มค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ย
อะฮะ
โดนใจผู้สูงวัยและเราก็มีคลับนะคะยังไหวคลับอยู่ที่นี่ซึ่งยังไหวคลับเป็นกลุ่มที่น่ารักมากต้องบอกคุณตั๊กน่ารักมากเรามีกลุ่มใน
ครับ ครับ อืม ครับ
LINE Open Chat นะคะ
อือฮึ
มีประมาณผู้ใหญ่เนี่ยท่านเนี่ยอยู่ประมาณ พันกว่าคน
โอ้โฮ
คุยเก่งมาก
อยู่ในกลุ่มด้วยนะ <chuckles> เออๆๆ
อยู่ในกลุ่มต้องบอกว่ายังไหวคลับเป็นกลุ่มที่คุยเก่งมากแล้วแต่ละท่านน่ารักมากนะคะแล้วเราก็มีกิจกรรมทุกวันพฤหัสวันศุกร์มีการเต้นรำมีการออกอะไร
ครับ อะฮะ
แล้วท่านทั้งหลายเนี่ยพี่ๆเขาจะแต่งตัวแบบสวยงามตามคอนเซ็ปต์มากๆนะคะ
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นด้วยการที่ว่ากลุ่ม strong มากในแง่ของ community เรื่องของกลุ่มของผู้สูงวัย
อือฮึ
และกิจกรรมแน่นอนว่ากลุ่มผู้สูงวัยประมาณ
ครับ
20%แล้วก็มีการจัดกิจกรรมซึ่งแบ่งเป็นตามกลุ่มๆแต่กลุ่มของผู้สูงวัยได้รับการตอบสนองดีมาก
ครับ อือฮึ
ถ้าคุณตั๊กจำได้มีไวรัลที่ป้าเมา
ครับ ประมาณมาคอนเสิร์ตข้างล่างใช่ไหมครับเออๆ
ป้าเมามา แล้วพี่ๆวัยยังไหวคลับนี่เต้นแบบมันมากเลยนะคะตรงนั้นมันก็เลยพอเป็นไวรัลไปคนก็จะมองว่าเป็นศูนย์การค้าของคนแก่หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยจริงๆของเราเป็น
เออๆๆ ครับ เออ
friendly สำหรับผู้สูงวัยจริงๆนะคะแล้วก็เป็นเรื่องสุขภาพผู้สูงวัยก็มีความสนใจ
ครับ
แต่จริงๆแล้วคนที่พาผู้สูงวัยมาคือครอบครัว
อืม ครับ
คือเราแบบนี้แหละค่ะที่พาคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ มองเป็นครอบครัวมากกว่าเออ
ใช่จริงๆคือเป็นครอบครัว แต่แน่นอนว่าความเป็นผู้สูงวัยที่ เปรี้ยว
ครับ
แล้วก็ยังจริงๆนะคะในหัวใจยังมีความหนุ่มสาวในหัวใจก็เลยทำให้
ครับ อือฮึ
character ของที่เนี่ยชัดเจนแต่จริงๆแล้วก็คือกลุ่มของครอบครัวทั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงวัยเลยค่ะ
ครับ ครับ อืมครับแล้วยอด
ค่ะ
spending ของผู้สูงวัยนี่เป็นยังไงครับเมื่อเทียบกับคนใน Gen ปกติ
ถ้าเทียบกับแน่นอนว่าจะลดลงค่ะจะไม่ได้มากเพราะว่าผู้สูงวัยจะมีการระมัดระวังในการใช้จ่ายแต่ก็ไม่ได้น้อยนะคะ
อืม อือฮึ ครับ
แต่ผู้สูงวัยมาทุกวัน
อ๋อความถี่ในการมาทุกวัน
<laughs> มาทุกวันมีความถี่มาแต่ per bill ต่อวันอาจจะไม่ถึงอาจจะสักประมาณ1,000อะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านจะมาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึที่จะเยอะอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนที่พามา
ประมาณนั้น กลุ่มที่พามา กลุ่มที่พาคุณพ่อคุณแม่บางครั้งก็คือขับรถ
ครับ
พาอย่างเรามีงานโขนนะคะมีโขนซึ่งเป็นโขนที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
ต่อครั้งในการที่ทำโขนแล้วได้คนชมประมาณ
ครับ
5,000 คน แต่คนที่ชมทราบไหมคะว่ากลายเป็นผู้สูงวัยกับหลาน
อือฮึ หลานอ๋อ
เด็กๆจะชอบกลายเป็นว่าเด็ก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 สมัยนี้เด็กนักเรียนนะคะ
ครับ
ชอบดูโขนกับคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็คือพามาปุ๊บแล้วไปทำอย่างอื่นแต่ก็มีบางคนก็คือพามาแล้วมานั่งดูด้วย
อืม ครับ
ก็คือเป็นทั้งกลุ่มครอบครัว เพราะฉะนั้นหลายๆกิจกรรมไม่ได้เฉพาะกลุ่มของผู้สูงวัยเลยนะคะ เป็นครอบครัวเลยค่ะ
อือฮึ ครับณตอนนี้เองมองไปในอนาคตข้างหน้า plan สำหรับทาง MBK สำหรับตัว Paradise Park เนี่ยเรามีการวาง positioning จุดนี้ขยายต่อไปนะครับในการเติบโตแน่ๆและจะมีการเสริมเติมจุดไหนให้เป็นเพิ่มเติมจุดแข็งขึ้นมาเพิ่มเติมอีกไหมครับ
จริงๆเราคงต้องเรียกว่าพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วดูเทรนด์นะคะ
ครับ
อย่างเช่นบางครั้งเรามองว่ามันเป็นเรื่องของการเนื่องจากเราเป็น retail นะคะ
ครับ
เรามีการ retail เนี่ยคือมันเป็นเรียกว่าวันต่อวันเลย
ครับ
ยอดขายทุกอย่างก็เป็นวันต่อวันนะคะดังนั้นสิ่งที่เราต้องจับเลยคือจับเรื่องของเทรนด์ของลูกค้านะคะคือ
วันต่อวันอือฮึ ครับ
consumer มีการเปลี่ยนแปลงไปในวันไหน คนมันมีการเปลี่ยนตลอดเวลา ดังนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนตามคนแล้วก็
ครับ
Put merchandising mix นะคะก็คือเอาเรื่องของร้านค้าเข้ามาตอบสนองตามการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นเรามองว่าเอ๊ะกลายเป็นว่าคนที่มาเดินตรงนี้อาจจะไม่ได้สนใจแฟชั่นมากนัก
อือฮึ
ยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
เราจะต้องปรับพื้นที่ตรงแฟชั่นให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพแต่เป็นแฟชั่นเพื่อสุขภาพ เช่นอาจจะเป็นรองเท้า
อืม
เป็นชุดกีฬา
อืม
เป็นร้านค้าที่ด้านสปอร์ตแทนอย่างเงี้ยค่ะคือเราปรับเปลี่ยนตามพฤติกรรมของลูกค้าเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าเราเก็บ
อืม
Data ตลอดนะคะ 1 คือเราเก็บจากข้างนอก
ครับ
2 คือเราทำวิจัยกับลูกค้าในเรียกว่าทุกๆ
ครับ
quarter และนอกจากนี้เราก็มีเรื่อง
ครับ
CRM ที่เราเห็น Data ลูกค้าอยู่แล้วว่าลูกค้าในแง่
อืม
Data ลูกค้าในแง่การใช้จ่าย
ครับ
ว่าลูกค้าใช้จ่ายประเภทไหนเราก็นำพวกนี้มาวิเคราะห์แล้วก็ปรับในแง่ของตัวศูนย์การค้าแต่คิดว่า Health and Wellness เนี่ยค่ะยังคงอยู่ได้
อืม
<laughs> forever อีกนานเลยค่ะ
ครับ
นะคะค่ะ
ครับเป็น trend ของสังคมไทยตอนนี้ด้วยที่ก้าวไปสู่จุดนั้นเออ
ใช่ค่ะทั้งทั่วโลกเลยใช่ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดพี่เก๋จะสื่อไปถึงคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการอยู่จะสื่อยังไงบ้างถึงเรื่องของแนวทางการมาใช้บริการที่นี่สิ่งที่เขาจะได้ประสบพบเจอที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเขานี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะก็ต้องเรียนแจ้งนะคะแล้วก็ขอเชิญชวนนะคะมาที่ Paradise Park นะคะ ที่เนี่ยนะคะท่านจะเห็นในเรื่องของการเติมเต็มชีวิตไม่ว่าจะกินดีอยู่ดีสุขภาพดีเพื่อทำให้ชีวิตเนี่ยสมบูรณ์นะคะแล้วก็ที่นี่เราร่มรื่นนะคะต้องเรียกว่าร่มรื่นมีความเขียวขจีของ
ครับ ครับ
environment แล้วก็นอกจากได้เรื่องบริการสินค้าบริการต่างๆและเรายังมี entertainment นะคะพักผ่อนหย่อนใจไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีเสียงเปียโนนะคะหรือว่ากิจกรรมที่หลากหลายในหลายๆ
ครับ
target group ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยทำงานบางครั้งก็มีเรื่องสุขภาพนะคะมีคุณหมอมาให้ความรู้ด้านสุขภาพหรือมีกิจกรรมโขนมีดนตรีนะคะแม้กระทั่งเด็กนักเรียนเรามีการแข่ง
ครับ
robot อย่างเงี้ยค่ะให้น้องๆหนูๆมาแข่ง
ครับ
robot หรือเขียนโค้ดเรามีทุกๆหลากหลายกิจกรรมนอกเหนือจากที่เราจะต้องแค่ควักตังค์แล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยแต่เราจริงๆแล้วเราได้ความสุขความสนุกสนานจากกิจกรรมต่างๆจากสิ่งแวดล้อมต่างๆของศูนย์การค้าได้
อืม ครับ ครับ
ทุกอย่างเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอฝาก Paradise Park เป็นสถานที่ที่ให้ท่านนึกถึงในวันที่ท่านว่างแล้วก็มาเยี่ยมชมหรือว่าจะจับจ่ายใช้สอยก็ขอให้มานึกถึงที่ Paradise Park ค่ะ
ครับโอ้โฮวันนี้ชัดเจนมากหลากหลายประเด็นนะครับทั้งเรื่องกลยุทธ์การสร้างจุดแข็งของศูนย์การค้าในการแข่งขันที่ตอนนี้สมรภูมิต้องบอกว่าดุเดือดมากแต่เราก็ค้นหาจนเจอแล้วก็เป็นเทรนด์ของโลกด้วยในตอนนี้นะครับรวมถึงคอนเซปต์ต่างๆของ
ค่ะ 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 มากค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
Paradise Park ที่โดดเด่นมากๆแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังติดตามแล้วน่าจะอยากลองมาเยี่ยมเยียนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากๆนะครับพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องราวการพัฒนาศูนย์การค้าในยุคใหม่นะครับที่ต้องมีจุดแข็งอย่างชัดเจนนั่นเองครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันต่อครับ